สวัสดีครับมาน้องๆทุกคนและก็ชาว เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดี๋ยวมาพบกันอีกคลิปนะครับพอดีน้องๆนะครับ ที่ติดตามนะครับบอกว่าพี่ช่วยทำอธิบายระบบ เขาเรียกว่า ATS นะครับเป็นระบบ auto automatic อย่างหนึ่งของ ไฟฟ้านะครับที่เราใช้ในตามโรงงานหรือโรงแรมนะครับ ทีนี้ผมมา พูดคร่าวๆก่อนว่า ATS นี่หมายถึงอะไร เป็นระบบอะไรนะครับ ATS เนี่ยย่อมาจาก คำว่า Automatic นะครับ Transfer Switch นะครับ คือมันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ATS นะครับ ก็หน้าที่ของมันก็คือก็เรียกว่า มีหน้าที่สั่งให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือเครื่อง generator นะเครื่องหรือก็เรียกอีกทีก็คือเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็คือทำงานโดยอัตโนมัติในช่วงที่ไฟหลวงนะครับดับหรือไฟ normal ดับนะครับ ก็ ATS เนี่ยมีหน้าที่สั่งให้ ระบบของ generator หรือเครื่องปั่นไฟเนี่ยสตาร์ทเพื่อมารองรับไฟหลวง ที่ดับนะครับ เพราะว่าในโรงงานบางโรงงานเนี่ยก็ต้องใช้ไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาต้องเอาไฟ gen ไปทดแทนในกรณีที่ไฟหลวง ตกนะครับ คือ voltage มาไม่ครบ นะมาไม่ถึง สองร้อยยี่สิบ หรือ ไฟหายไปเฟสหนึ่งหรือในกรณีดับหมดอะไรพวกนี้นะครับ คือเป็นไฟสำรองบางโรงงานที่เขาใช้กับระบบพวก network หรืออะไรที่ต้องหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเป็น ระบบห้องเย็นอะไรพวกนี้ต้องใช้ไฟ ต้องจ่ายอยู่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่นั้นไอ้ของที่อยู่ในห้องเย็นมันจะเสียหายนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการนะการทำงานของ ATS นะครับ เดี๋ยวผมจะ คุยคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาไล่วงจรตรงนี้ให้นะครับ ว่า หลักการของ ATS เนี่ยมันมันทำงานยังไงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะถ้าเราดูในทางของภาค power นะครับ ไฟมันจะมีก็เรียกว่าสองส่วนนะครับ ส่วนก็เรียกตรงนี้ normal ก็คือไฟปกติ นะครับ ไฟปกติก็คือไฟหลวงนั่นแหละครับ อันนี้คือไฟจากเครื่องเครื่องปั่นไฟ นะครับ มีสองตัวซอสสองซอสนะครับผม ถ้าเป็น power คือสายที่เขาเรียกว่า power คือตัวนี้คือเป็นสายไฟ ที่มาจากหม้อแปลงพูดง่ายๆนะครับ แล้วมาเข้าผ่าน ระบบตู้ ATS นะครับ หรือผ่านตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ ในตู้ เอ็ม ดี บี ก็จะมีตัวระบบ ATS อยู่ในตู้ เอ็ม ดี บี นะครับ กับตู้ อี เอ็ม ดี บี นะครับ ทีนี้มันจะมีสอง สองซอสก็คือไฟแหล่งจ่ายสองแหล่งจ่ายแหล่งจ่ายที่มาจาก ไฟปกติก็คือไฟหลวง แหล่งจ่ายที่มาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็คือมาจากเครื่อง gen นะครับ และมา interlock อยู่ในตัวนี้นะครับ มา interlock อยู่กับไอตัวเบเกอร์ซึ่งเบเกอร์เดี๋ยวผมจะให้ดูเบเกอร์ที่ก็เรียกว่า interlock นะครับยังไงหน้าตา นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตัวหนึ่งก็คือเข้าไฟปกติ อีกตัวหนึ่งไฟมาจากเครื่อง gen นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เอาไปจ่าย load นะครับ load ก็คือหมายถึงว่าส่วนที่จะใช้ไฟจากเครื่อง gen นะครับ ซึ่งมันจะมี สอง ลักษณะนะครับไอตัว interlock ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบธรรมดาก็คือ interlock ด้วยไฟฟ้าก็พูดง่ายๆว่าเวลาไฟฟ้าดับ gen จะสตาร์ทจากตัวเนี้ยมันจากปกติมัน on อยู่นะครับ ฝั่งนี้พอไฟฟ้าดับเนี่ยจะใช้ทางของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator ปั่นเนี่ยตัวนี้มันก็จะ on แทนแต่ตัวนี้กลายเป็น off นะครับ interlock ด้วยระบบไฟฟ้าของตัวนี้คือถ้าตัวใดตัวหนึ่ง off ตัวหนึ่งก็ต้อง on นะครับก็สลับกันไปมาอันนี้คือเป็นระบบของไฟฟ้า อีกตัวหนึ่งมีทั้งระบบไฟฟ้าและระบบกลไกเขาเรียกว่าเป็นระบบ mechanic นะครับก็คือ interlock สองชั้นนะครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดก็คือ interlock จากไฟฟ้าอีกทีหนึ่งกับ interlock กับตัว magnetic ไอตัว mechanic อีกทีหนึ่งนะครับคือ interlock ทั้งกลไกของด้านไฟฟ้าและกลไกทางเครื่องกลอีกทีหนึ่งเพื่อความ safety ส่วนระบบ สอง ตัวนี้ราคามันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้า interlock สองชั้นตรงนี้ก็ตัวนี้ก็จะแพงกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าการทำงานนะครับเมื่อไฟฟ้าของการไฟฟ้าดับ หรือว่าเขาเรียกว่าไฟมาไม่ครบเฟสหรือ drop นะครับก็คือการไฟฟ้าตรงนี้นะครับมันมีการ จับ มันจะมีตัวจับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะนะครับว่ามันจะจับยังไงนี้ผมดูอธิบายการทำงานก่อนนะครับเมื่อการไฟฟ้าดับหรือว่า ไฟมาไม่ครบเฟสนะครับ แรงดันมาไม่ครบอะไรพวกนี้นะครับเพราะปกติแล้วถ้าต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ นะครับไอตัวที่มันจะจับไอเฟสจับ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันจะจะไปคล้ายๆตัวตัวเนี้ยนะครับตัวจับแรงดันไฟฟ้า ซึ่งมันจะจับได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราสามารถ adjust ได้นะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับ สาม นาทีที่เราปรับตั้งค่าคือทั้งทั้งทั้งหมดก็คือ ศูนย์ถึงสิบ วินาทีนะครับ ในการจับสัญญาณจับสัญญาณเสร็จแล้วว่าไฟมันมันตกจริงในระยะนั้น มันก็จะไปสั่งเครื่อง gen ให้สตาร์ทนะครับก็คือไฟ normal พวกนี้มันจะมีตัวจับก็คือตัวเนี้ย ตัวของก็เรียกว่า normal voltage ตัว relay นะครับก็คือมันจะจับ ความดันของ ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอธิบายอีกทีครับขออธิบาย power ก่อนนะครับ เมื่อมันจับได้นะครับเมื่ออุปกรณ์จับได้อิเล็กทรอนิกส์จับได้นะครับว่าไฟในของหลวงไฟที่จ่ายมาเนี่ยมันวนมาไม่ครบหรือมัน drop หรือมันดับนะครับตั้งอยู่ที่สามสามวินาทีนะครับนั้นตัวที่จะตั้งไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่ที่ศูนย์ถึงสิบวินาทีนะครับเพราะนั้นพอเรามันตั้ง สามวินาทีผ่านไปแล้วไฟยังเหมือนเดิมก็คือมาไม่ครบเฟสหรือ drop อะไรหรือดับไปเนี่ยมันก็จะสั่งให้ gen start ก็ gen ตัวเนี้ยนะครับ gen ก็จะสตาร์ทนะครับเมื่อ gen ทำงานก็จะส่งไอ้พวกสัญญาณนะไปไปหาชุดควบคุมนะครับแล้วก็ตรวจสอบระดับแรงดันอะไรเรียบร้อยนะครับว่าเวลา gen ทำงานแล้วเฮิร์ตห้าสิบเฮิร์ตนะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบมาครบหรือเป็น three phase ไฟสามร้อยแปดสิบมาครบอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ครับก็จะส่งสัญญาณสั่งให้สวิตช์เปลี่ยนนะไปจาก gen ไปจ่ายเอาไปเอาไฟจาก gen มาใช้ก็คือสมมุติว่าไฟตรงนี้นะครับมันตกหรือมาไม่ครบเฟสนะครับเมื่อไม่ครบเฟสเสร็จแล้วมันก็สัญญาณก็จะสั่งให้ gen start พอ gen start มันเช็คเฟสเช็คเฮิร์ตเช็คไฟเรียบร้อยแล้วว่าพร้อมที่จะจ่ายนะครับพอพร้อมที่จะจ่ายปั๊บมันก็จะสั่งไอ้ตัวมอเตอร์ drive ตัวนี้นะครับตัวนี้ปกติ on อยู่นะครับ ตัวนี้ปกติ off อยู่นะครับ มันก็สั่งเปลี่ยนสับเปลี่ยนทันทีเลยไอ้ตัวนี้จาก on ก็เป็น off ทันทีนะครับ อันนี้ก็จาก off เป็น on ทันทีนั้นไฟก็จะเอาจากตรงนี้ที่ไปใช้นะครับแล้วก็ไปจ่ายให้กับตัวโหลดทีนี้โหลดถ้าเราดูจากวงจรเนี่ยมันไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะครับมันเป็นบางส่วนที่จะเอาไฟจาก gen เพราะนั้น gen เนี่ยตัวมันเล็กก็อาจจะใช้ตามกำลังกิโลวัตต์ที่มันสามารถทำได้นะครับตัวนี้มาจากตู้ เอ็ม ดี บี นะครับมาจากตู้ เอ็ม ดี บี ตู้ เอ็ม ดี บี นะครับมาจากไฟ normal นะครับ พอ gen สลับตัวนี้เป็น ATS นะครับพอไฟ gen ไฟ gen นี่มาจากตรงนี้นะครับไฟ gen นะครับไฟ gen นี่มาจากตรงนี้พอ gen ทำงานปั๊บตรงนี้จาก on ก็กลายเป็น off นะครับจาก off ก็กลายเป็น on ไฟก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาจ่ายในส่วนที่ต้องการใช้ไฟจาก gen นะครับ ไฟจาก gen ที่ต้องการมาใช้ก็พูดง่ายๆว่า ไฟบางส่วน ที่จะใช้เป็นไฟของ จากเครื่องปั่นไฟนะครับมันไม่ได้ใช้ทั้งหมดในโรงงานใช้เฉพาะส่วนที่จำเป็นที่เขาระบุว่าเฮ้ยจุดนี้จุดนี้นะครับสมมติเรามีห้องเย็นใช้เฉพาะห้องเย็นนะครับมีเอาไปใช้ห้องเซิร์ฟเวอร์ก็ไปใช้แค่ห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เอาไปใช้ cover ทั้งโรงงานเพราะว่าเครื่องปั่นไฟตัวนี้ทำได้สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับเราอาจต้องใช้ไม่เกินเราใช้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ที่ทำได้นะครับและนั้น ไฟนะครับที่ gen ปั่นได้เนี่ยเรามาใช้เป็นบางส่วนนะครับก็ ในกรณีสมมุติว่าไฟหลวงกลับมาผมถอยกลับไปทีหนึ่งในกรณีไปว่าไฟของ การไฟฟ้ากลับมานะครับเมื่อไฟการไฟฟ้ากลับมานะครับ มาตามปกติครบสามเฟสพูดง่ายๆว่ามามาครบแล้วไม่ drop แล้ว โวลต์ไม่หายแล้วครับมาเต็มทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับชุดควบคุมก็จะส่งสัญญาณนะครับมันก็จะส่งจะส่งสัญญาณไปสับเปลี่ยนไปใช้ไฟจาก หลวงแทนนะครับเหมือนกรณีการทำอันเดียวกันนะครับ มันก็จัดการจากตัวนี้จาก on ก็กลายเป็น off แทนนะครับจาก off ก็กลายเป็น on แทนก็ กลับมาใช้ไฟหลวงตรงนี้ก็ตัดตัดออกไปนะครับในกรณีที่ว่า ไฟหลวง จับสัญญาณได้แล้วว่าไฟหลวงเนี่ยกลับมาครบนะนะครับในระยะระยะระยะเวลาที่ก็ตั้งไว้ก็หนึ่งถึงสิบนาทีนะครับปกติแล้วก็จะตั้งไว้ไว้ประมาณห้านาทีนะแล้วแล้วก็เครื่องเครื่อง gen ก็ยัง run อยู่นะครับยังเดินเครื่องเครื่องเมื่อเมื่อสับไปใช้เมื่อไฟของการไฟฟ้ามา gen ก็ยัง run อยู่อีกนะครับเพื่อให้มันเดินตัวเปล่านะครับก็คือก็คือระยะหนึ่งก็ประมาณห้านาทีเครื่องยนต์ถึงจะหยุดทำงานนะครับก็คือเวลาไฟหลวงมาปั๊บ gen ไม่หยุดเลยนะครับมันทำการก็เรียก transfer ก็คือสับกลับไปใช้ระบบเก่าจาก off จาก on อันนี้ก็กลายเป็น off จาก off อันนี้ก็กลายเป็น on ก็ส่งไฟเข้าไปจ่ายในตัวนี้แทนนะครับไปส่งไฟไฟจ่ายไปให้ปกติฐานะปกติตามเดิม gen ก็ยัง run อยู่ประมาณห้านาทีเพื่อเดินเดินตัวเปล่าอยู่นะครับถึงจะดับไปนะครับส่วนพอระบบไอ้ตัวนี้ใช้งานเป็น normal ไอ้ตัวนี้ก็ยังใช้งานอยู่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ gen เพราะว่าถูกสับถูกกลับจาก gen ก็กลายเป็นไฟ normal ไฟ normal ก็มาจ่ายให้กับที่จะใช้ของระบบโนของระบบ emer ก็ยังใช้ได้อยู่ปกติเพราะฉะนั้นในระบบที่จะในช่วงในในในกรอบตัวนี้คือที่ใช้ไฟก็เรียกว่าไฟของจาก gen เนี่ยมันก็จะใช้ได้อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเวลาไฟหลวงดับก็กลับมาใช้ gen ก็ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมในส่วนของส่วนของที่ใช้อยู่เฉพาะของไฟ emer หรือไฟที่กินจาก gen นะครับไม่ว่า ไฟฟ้าหลวงดับมันก็ยังใช้งานได้เพราะมันใช้จาก gen และในกรณี gen ดับมันก็กลับมาใช้ไฟหลวงได้ก็ในกรณีตรงนี้ในในที่มันกินจากแผง emer หรือก็เรียกว่ากินจากแผงเครื่องปั่นไฟมันก็จะใช้ได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็คือใช้ได้ตลอดพูดง่ายๆนะครับคือนั่นนี่คือระยะ การทำงานทีนี้เรามาดู ขั้นตอนของระบบ control อันนี้เป็นภาค power ละนะครับว่าระบบ control นะครับอันนี้ระบบ control เรามาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ย มันมีทั้งหมดก็เรียกว่าสี่ สี่ฟังก์ชันนะครับในในในตัวนี้นะครับใน control ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรมั่งฟังก์ชัน off ฟังก์ชัน off ก็คือ generator ก็ไม่มีการทำงานเป็นกรณีปกติก็คือไฟหลวงจ่ายอยู่ก็ก็ก็อย่างถ้าเราไป off ไฟไฟไฟหลวงดับไอตัวนี้ก็ไม่ทำงานถ้าเราบิด selector ตัวนี้นะครับไปที่ตำแหน่ง off ก็คือมันไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นตำแหน่ง auto นะครับตำแหน่ง auto ก็ระบบจะทำงานตามหลักการทำงานปกติก็คือเวลาไฟหลวงดับ gen ก็สตาร์ทเพราะมันเข้าระบบ auto นะครับเวลา ไฟหลวงกลับมาก็สั่ง gen หยุดแล้วมากินไฟหลวงแต่อันนี้คือระบบ auto เสร็จแล้วเป็นระบบ test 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 function ก็เป็นเรื่องปกติ test function ก็คือ test ว่าฟังก์ชันพวกนี้ การ สับด้วย Motor drive เป็น motor drive นะครับ ตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆผมลืมบอกไปว่า ตรงนี้มันเป็นระบบ ตรงนี้มันเป็นระบบของ motor drive นะครับ คือจะมีมอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ เวลาเวลามันจะสับ เบรกเกอร์ on off เนี่ย มันก็จะสับดังจี๊ดปึ๊กถ้าเราสังเกตดูดูในตู้นะครับไปอยู่ใกล้ๆเวลามันทำงานนะครับ มันก็จะได้ดังแก๊กแล้วก็แต๊ก คือการทำงานของมันก็คือใช้มอเตอร์ drive ในการ on off มอเตอร์จะอยู่ข้างบน เราก็จะจ่ายสาย control เข้ามาเลี้ยงพวกนี้เพื่อสั่งให้ on off นะครับ อันนี้คือทำงานระบบไฟฟ้านะครับ ส่วน interlock ของ mechanic ก็ทำงานด้าน mechanic ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้การ test ก็ test ธรรมดา test เพื่อที่จะว่าเอ้ยแต่ละแต่ละ ชนิดแต่ละวันเราอยากจะ test ขึ้นมา เราก็ปลดไป test แล้วก็มาสั่งการจากไอตัว ATS controller ว่าให้มัน test ก็คือ test ให้ไอตัว gen run ดูว่าเออมันยังใช้งานได้อยู่เปล่าอะไรพวกนี้นะครับ คือตามขั้นตอนนะครับ คือ test อาจจะสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้ง แล้วแต่ report นะครับ แล้วแต่ report ของโครงการนั้นๆว่าเขาจะ test กี่วันทีหนึ่งอะไรพวกนี้ก็จะมา test บิด selector มาที่ตำแหน่ง test ก็ทำการ test ได้ ส่วนที่ฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็นฟังก์ชัน engine start นี่คือสำหรับสั่ง generator ทำงานทันที โดยไม่ต้องรอสัญญาณ อื่นๆ ก็พูดง่ายๆบิดไปทางนี้ปั๊บก็คือแล้วก็มากดสวิตช์ตรง controller ตัวนี้ให้ทาง gen ทำงานให้ gen start ก็คือสตาร์ทได้เลยนะครับในกรณีฉุกเฉินอะไรประมาณนั้น ทีนี้เรามาไล่ทีละขั้นตอนไปแล้วกันว่าแต่ละตัวมันทำงานกันยังไงนะครับ ดูตัวที่ หนึ่ง ถ้าเราบิด selector นะครับ ถ้าเราบิด selector มาทาง auto นะครับสัญญาณมันก็จะวิ่งผ่านวิ่งผ่าน เอ็น วี อาร์ เอ็น วี อาร์ นี่ทำหน้าที่อะไรนะครับ เอ็น วี อาร์ ก็คือ normal voltage relay นะครับ ก็คือสำหรับตรวจสอบระดับแรงดันไฟฟ้านะครับของการไฟฟ้าสามารถปรับได้ที่ผมว่าก็คือตัวนี้สามารถปรับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้า อยู่ใน range นี้ถ้าสมมุติโวลต์ตก drop หรือ มาไม่ครบ weight ไอตัวเนี้ยตัวที่จะก็เรียกว่าสั่งการทำงานส่งสัญญาณเข้ามาหาไอตัวหัวใจหลักว่าไอตัวหัวใจหลักเมื่อมันจะได้รับคำสั่งจากตรงนี้คือรับสัญญาณจากตัวนี้มาว่าเกิดโวลต์ drop หรือไฟมาไม่ครบ rate ภายในที่ adjust กันไว้ว่าสามวินาที ห้า วินาทีต้องสั่ง gen start ก็คือไอตัวเนี้ยนะครับไอตัวหัวใจหลักตัวเนี้ยมันจะต้องสั่ง gen ให้ gen start ถึง ถึงจะ gen จะทำงานนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่สองอ่าดูตัวตัวที่สองตัวที่สองคือเป็นอะไรก็ T D E N T E E N นี่หมายถึงอะไรครับถ้า Timer Relay Normal to Emergency นะครับก็ไว้ทำอะไร ตัวนี้ไว้สำหรับหน่วงเวลาระยะเวลาก่อนที่สวิตช์จะสับเปลี่ยนไปใช้ไฟจาก generator นะครับ ว่าแรงดัน แรงดันตัวนี้อยู่ในระดับใช้งานได้แล้วหรือยังนะครับหรือยังใช้งานไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เมื่อใช้งานได้นะมันก็จะตั้งปรับค่าเหมือนกันว่า ศูนย์ถึงสามสิบ วินาทีนะครับในระยะพวกนี้ว่ามันจับค่าว่าโอเคมาไม่ครบเฟรมมาไม่อะไรคือมันจะมี delay หน่วงอยู่นะครับตัวตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็ตัวที่สามมันเป็น ที ดี อี เอส นะ ที ดี อี เอส เนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ที ดี อี เอส ก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า timer relay engine start timer relay engine start ก็คือไว้สำหรับทำอะไรครับหน่วงระยะเวลาที่จะเขาเรียกว่าเริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์หลังจาก ตัวนี้ทำงาน หลังจากตัว normal voltage relay ทำงานนะครับตัวนี้ก็จะทำงานนะครับทำงานแล้วก็สามารถปรับตั้ง ศูนย์ถึงสิบ วินาทีนะครับมันก็จะส่งสัญญาณเข้ามาเป็นเป็นทอดๆนะครับก่อนที่จะมาส่งให้กับไอตัว control หัวใจหลักนะครับ ทีนี้พอมาเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งมานะครับพอวิ่งมาหาตัว control หัวใจหลักตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวตัวสั่งการทั้งหมดเมื่อรับจากสัญญาณทั้งหมดแล้วก็คือ ATS controller แหละนะครับที่จะสั่งให้ gen ทำงานหรือ gen หยุดทำงานนะครับแล้วก็จะสั่งให้ตัว motor drive สลับ on off อะไรพวกนี้คือสั่งจากตัวนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ ต่อไปเป็น ด้านอะไรต่อไปก็เป็น ตัวที่ ที่สี่ก็คือตัวนี้ ที ดี อี ซี ที ดี อี ซี นี่คืออะไรก็คือก็เรียกว่า timer relay engine cool down ก็คือไว้สำหรับทำอะไรก็ไว้สำหรับหน่วงเวลาในการดับเครื่องยนต์ก็คือดับไอ้เครื่อง gen เนี่ยเครื่อง เครื่องปั่นไฟหลังจาก ก็เรียกว่าสวิตช์สับเปลี่ยนไฟจากไฟ ไฟหลวง สับไปใช้ gen หรือจาก gen สับไปใช้ไฟหลวงอะไรเงี้ยคือมันก็จะก็เรียกว่าจะหน่วงหน่วงเครื่องยนต์ให้ที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือให้เวลาเราไฟ normal มาก็คือ ไอตัว motor drive คือตัวนี้สั่งทำงานให้สับกลับไปใช้ไฟของหลวงก็คือไฟ normal นะครับตัวนี้ก็จะหน่วงให้ gen run เครื่องตัวเปล่าอยู่ก่อนไม่ดับทันทีก็ run อยู่ประมาณห้านาทีพอห้านาทีมันถึงจะสั่งให้ gen หยุดนะครับ หยุดก็คือตัวนี้เป็นการหน่วงตัวนี้ทีนี้เรามา หาด้านนี้บ้างนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายสุดท้ายนะครับ ถ้าเราบิด selector มา engine start engine start ก็มาจากอะไรก็ มาผ่านตัว อี วี อาร์ นะ อี วี อาร์ ก็คล้ายๆทำตัวเหมือนกับตัวนี้แต่นี่เป็น normal นะนี่เป็น emer ก็ว่า emergency voltage relay นะครับก็ ใช้สำหรับทำอะไรตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้สำหรับ เขาเรียกว่า สำหรับตรวจสอบแรงดันไฟฟ้านะครับ ของฝั่ง gen ของฝั่งเครื่องปั่นไฟนะครับว่าสามารถ <coughs> จ่ายได้หรือยัง ว่าโวลต์มาครบเฮิร์ตมาโอเค ไฟมา สามร้อยแปดสิบ แต่ละเฟสครบหมดทุกอย่างนะครับเพราะครบหมดทุกอย่างก็ส่งสัญญาณเข้ามา ที่ตัว ที ดี เอ็น อี นะครับ ที ดี เอ็น อี ก็คือเป็นตัวอะไรครับ Timer Relay Engine to Normal ก็คือสำหรับ เขาก็เรียกว่าสำหรับหน่วงระยะเวลาก่อนที่สวิตช์จะสับเปลี่ยนไปใช้ จากไฟ จากไฟฟ้าหลังจากไฟฟ้ามาเป็นปกติสามารถ สับไปใช้ไฟตามปกตินะครับก็ทุกอย่างมันก็จะวิ่งผ่านตัว ATS Controller หมดนะครับทุกอย่างสัญญาณทั้งฝั่ง normal ทั้งฝั่ง emer ถ้าเราบิด selector switch ไปตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ต้องผ่านตัวก็เรียกว่าหัวใจหลักก็คือตัว control พวกนี้โปรแกรมพวกนี้นะครับมันก็ถึงจะสั่งให้ gen start หรือ stop หรือสั่งให้ตัวมอเตอร์ไดสับ on off ไปทางไหนนะครับนั่นคือหน้าที่ของตัว ATS Controller นะครับไอตัวควบคุมตัวหัวใจหลักนะครับมันก็จะผ่านเช็คทุกอย่างส่งสัญญาณทุกอย่างส่งเข้ามาหาตัวนี้เรา บิด selector ไปที่ engine start ปั๊บมาผ่านตัวนี้เราต้องมากดตัวปุ่มจากตรงนี้นะครับว่ากดให้มัน engine start เราบิด selector แล้วก็จริงแต่ว่ามันต้องผ่านหัวใจหลักตรงนี้ก็เราก็ต้องมากดปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับว่าอันนี้คือในในกรณี manual สั่งให้ gen start นะครับเราก็มากดตัวนี้เพื่อตัวนี้สั่งการให้ gen ไปสตาร์ทแล้วถึงจะจ่าย ถึงจะทำการสั่งตัวมอเตอร์ drive ตัวนี้สลับ on off ของสวิตช์นะครับของในด้านของ power ครับในกรณีการตั้ง auto มาระบบ process ทั้งหมดตัวเนี้ยนะครับพอสั่ง process อะไรทั้งหมดแล้วถึงจะมาผ่านหัวใจหลักก็คือ ATS controller ตัวนี้ controller ตัวนี้ก็จะทำการสั่งว่าให้ gen start หรือ gen หยุดหรือสั่ง normal on off เพื่อที่จะจ่ายไฟไปให้กับโหลดทั้งหมดนะครับนั่นคือขั้นตอนทั้งหมดของไอตัวระบบ ATS นะครับทีนี้ อี เอ็กซ์ ที อี เอ็กซ์ ที ก็คือ Engine Exercise Time นะครับ คือไว้สำหรับตั้งเวลาสตาร์ทนะครับเวลาดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัตินะทุกๆสัปดาห์ก็คือไว้ test นะพูดง่ายๆตั้งระบบไว้ว่าโอเคหนึ่งสัปดาห์ให้ gen start ทีหนึ่งนะครับมันก็จะทำตามคำสั่งโดยผ่านตัว controller ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวเก็บข้อมูลสั่งการทั้งหมดพอถึงเวลาสัปดาห์มันถึงเวลาต้องสั่ง gen start มันก็สั่ง gen ให้สตาร์ทในขั้นตอนที่ตั้งเวลาไว้โปรแกรมไว้นะครับนั่นคือ หลักการทั้งหมดนะครับคร่าวๆที่ผม อธิบายให้น้องๆพอเป็น เขาเรียกว่าแนวทางนะครับเพื่อให้น้องๆไปไปไปหาข้อมูลเพิ่มเติมศึกษาต่อนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ ก็คือยุคนี้มันยุคคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ มันจะเป็นระบบเขาเรียกว่าโมดูลนะครับโมดูลนะครับ คืออาจจะตัดขั้นจอขั้นตอนตัวนี้ไปไปบ้างนะครับ ก็คืออาจจะตัวเนี้ยมันจะไม่มีมันจะรวมเข้าไปในโมดูลเลยนะครับ ก็คือเอาแต่ละเฟสด้านไฟ signal นะครับ มาผ่านโมดูลเลย signal สามเฟสนะครับ ด้าน gen เข้ามา มันก็จะทำการ process อยู่ในนี้ทั้งหมดโมเดลโมเดลในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะสั่งให้ gen start gen หยุดสตาร์ทหรือสั่งให้ตัว motor drive สลับ on off ก็ผ่านจากโมดูลตัวนี้หมดนะครับ นั่นคือเป็นระบบที่มันทันสมัยขึ้น แต่มันก็จะแพงขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้เป็นระบบที่เราใช้ก็ยังใช้กันอยู่ปกตินะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่ว่าเมื่อเทคโนโลยีมันพัฒนาไปพัฒนาไปมากขึ้น มันก็เอาทั้งหมดตัวนี้มายัดใส่ในโมดูลตัวนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งจะทำเข้าการเข้าสายมันก็จะง่ายขึ้น สายก็จะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าในโมดูลตัวนี้มันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้ว ก็อาจจะรวมระบบทั้งหมดเข้าไปในนี้ แล้วก็สายที่ออกมาก็ไม่กี่เส้นเพื่อสั่งการให้ตับตัว motor drive ตัวนี้ทำงาน on off นะครับ นั่นก็เป็นระบบของ ATS เป็นระบบหนึ่งของที่อยู่ในตู้ เอ็ม ดี บี ระหว่างไฟ normal ก็คือไฟหลวงกับไฟจากเครื่องปั่นไฟ หรือก็เรียกว่า generator นะครับเป็นเครื่องปั่นไฟที่นำมาใช้ให้เกิดก็เรียกประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็คือการ interlock การสั่งสับ on off ของระบบไฟหลวงก็คือไฟ normal กับระบบไฟ emergency ก็คือไฟของเครื่องปั่นไฟนะครับ เพื่อให้ระบบที่จะใช้ในโรงงานหรือว่าในองค์กรต่างๆที่ใช้ระบบนี้นะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งผมก็อธิบายคร่าวๆ เพื่อจะให้น้องๆเข้าใจนะครับ ถ้าถ้าผมอธิบายไม่ cover หรือผิดพลาดไปบ้างอะไรพวกนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับ เอาน้องๆได้นำไปศึกษาต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ